สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้ซีต้าก็อยู่ที่เยอรมันแล้วที่เบอร์ลิน ตอนนี้ข้างนอกก็หนาวมากเลยน่าจะเป็น 7 หรือว่า 8 องศานะคะซีต้าว่าจะมาบอกทุกๆคนว่าซีต้าตอนนี้ซีต้ามีคอร์สออนไลน์นะคะ มีคอร์ส1คอร์สก็คือชื่อว่าสอนมือใหม่ให้พูดภาษาเยอรมันเหมือนเจ้าของภาษานะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาใน inbox ได้เลยนะคะ และถ้าใครดูคลิปวิดีโอนี้ซีต้าจะลดราคาให้นะคะ ปกติราคาจะเป็น 9,999 บาท แต่ว่าวันนี้แค่คลิปนี้แล้วถึง 24 ชั่วโมง ถึงวันนี้ 24 นาฬิกานะคะ ก็ซีต้าจะลดให้เป็น 7,999 บาทนะคะ ทุกๆคนถ้าใครสนใจก็ทักมาใน inbox ได้นะคะซีต้าก็จะบอกว่าคอร์สออนไลน์นี้ดีปังแน่นอนและทุกๆคนก็จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับภาษาเยอรมันและซิต้าก็อัดเต็มเลยนะคะ และซิต้าอัดในบ้านครูนิดหน่อยนะคะ Office with Mac ถ้าคุณรู้จักก็ยินดีด้วยนะคะ ถ้าคุณสนใจก็ทักมาได้นะคะสำหรับวันนี้ Auf Wiedersehen.